ค่ะวันนี้นะคะก็เนื่องจากวันเกิดของแนนนะคะแล้วก็มาเยี่ยมเพื่อนด้วย
จุดเสร็จแล้วเดินไหว้ให้ครบก่อนนะครับเดินไหว้ครบก่อนแล้วค่อยดูเราจะใช้เวลาประมาณแปดนาทีนะครับธูป
นะคะ ก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้แนน ได้มา ไหว้บูชาพระพิฆเนศนะคะเรียกว่าที่งดงามที่สุด
ตัวหนึ่ง เดินไหว้จุดที่แปดที่เก้าแล้วก็แลกของวัตถุมงคลก่อนก็ได้นะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะสาธุ อ่ะเร็ว วันนี้รายการ
เสร็จแล้วค่อยมาดู
เที่ยวไปกับสายมู มาชมที่นี่เลยค่ะตลาดบัวทองค่ะเชิญเลยค่ะ เชิญกล้องไปข้างหน้าเลยค่ะ วันนี้ตากล้องสั่งมาจากฮอลลีวูด
จำไว้ด้วยนะครับว่าของเราปักอยู่ตรงไหน มีหลายท่านปักไว้นะครับแล้วลืม ถ่ายไปทั้งกระถางเลยไม่รู้จะซื้อเลขไหนดีนะครับเยอะไปหมดเลย
สวยมากคุณนก
สวยมากเลย
ถ่ายไปก่อนก็ได้ครับว่าของเราอยู่ตรงไหน ไม่เป็นหลักฐานนะครับหรือไม่งั้นก็ซื้อทั้งกระถางเลย
สวยมากค่ะ โอ้คุณนกสวยมากเลยนะดูสิ
เจ้าของแสดงว่าหนุ่มหล่อมาก
ชุดชุดเท่าไหร่
ขายชุดละร้อยค่ะ ถ้าไหว้ทางองค์พ่อองค์แม่องค์แม่จะมีชุดละร้อยกับร้อยห้าสิบ
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวให้อาจารย์
องค์พ่อร้อยหนึ่งค่ะ
สวยมากนะคะคุณนกดูสิ
ค่ะ สอบถามคุณยายกับน้องได้นะคะ